คุณเลิกกับพ่อหนูมาสิบปีคุณจะกลับมาที่นี่อีกทำไม
ที่แม่มาในวันนี้แม่จะมาขอสิทธิ์รับลูกกลับไปเลี้ยง
หนูไม่ไปหนูจะอยู่กับพ่อ
ลูกยังโกรธแม่อยู่ใช่ไหมลูก เรื่องที่แม่หย่ากับพ่อหนูอะตอนนั้นอะ ที่แม่ไม่เอาหนูไปด้วยอะ เพราะว่าแม่ไม่มีอะไรเลย แม่กลัวจะเลี้ยงหนูไม่ไหว
แต่หนูกับพ่อก็ผ่านมันมาได้นะแม่
แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนกันลูกอยากได้อะไรแม่ให้ลูกได้หมด
หนูไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นน่ะ ต้องการแค่ให้คุณกลับไปกลับไป
แกอยู่กับพ่อแกจะมีอนาคตได้ยังไง ไปอยู่ในเมืองกับแม่ ใช้ชีวิตที่สุขสบาย เรียนโรงเรียนดีๆ อนาคตข้างหน้าลูกอาจจะได้ต่อยอดได้นะลูก
หนูไม่เอาหนูจะอยู่กับพ่อหนูจะอยู่กับพ่อแม่ได้ยินไหม
แกต้องไป แม่ของลูกผู้ถูก เข้าไปอยู่ในเมืองจะได้มีอนาคตที่ดีกว่านี้
พ่อไม่ต้องการหนูแล้วเหรอ
พ่อไม่ต้องการหนูแล้วพ่อจะมีแฟนใหม่ ลูกอย่าทำตัวมีปัญหาได้ไหม
ถึงว่าล่ะ ทำไมแม่หย่ากับพ่อในวันนั้นน่ะ เพราะพ่อเป็นแบบนี้ใช่ไหม หนูเกลียดพ่อที่สุดเลย
คุณเมย์เรียกผมมา มีอะไรหรือเปล่าครับ
นายเตรียมรถให้ฉันคันหนึ่งฉันจะกลับบ้านเกิด ฉันจะทำให้พ่อเห็น ว่าลูกสาวที่เขาทิ้งไปในวันนั้นน่ะ วันนี้เขาร่ำรวยแค่ไหน ฉันยังเห็นสีหน้าของมัน
ได้ครับ
พี่ท็อป พี่ท็อปมากวาดหน้าบ้านเมย์ทำไมเนี่ย
พ่อเมย์ได้ขายบ้านหลังนี้ให้กับพี่แล้ว เมื่อเจ็ดปีก่อนอ่ะ พ่อเมย์ป่วยเป็นโรคร้าย
ผมอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นานแล้ว ที่ผมเรียกคุณมาวันนี้ ผมอยากให้คุณเอาลูกไปเลี้ยง
ฉันมีครอบครัวใหม่แล้วมันไม่สะดวก
เรื่องนี้ผมรู้ ค่าใช้จ่ายกับค่าเทอมของลูกคุณไม่ต้องเป็นห่วง ผมขายบ้านหลังนี้แล้ว ผมเอาเงินทั้งหมดให้คุณกับลูก ขอแค่คุณดูแลลูกสาวให้ดีๆก็พอแล้ว ผมส่งลูกให้คุณดูแล ผมถึงสบายใจ
จะว่าไปแล้วอ่ะเขาก็เป็นเลือดเนื้อของฉันเหมือนกัน คุณสบายใจเถอะ
แต่มีอีกเรื่องหนึ่ง ผมอยากขอร้องคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าให้ลูกสาวกลับมาหาผมโดยเด็ดขาด ผมไม่อยากให้ลูกรู้ความจริงว่าผมเป็นอะไร
ก็ได้ฉันรับปาก แล้วโรคที่คุณเป็นอยู่ล่ะ
มันสายไปแล้ว โรคนี้เป็นระยะสุดท้าย มันรักษาไม่หายหรอก ผมไม่อยากให้เงินที่ขายบ้านต้องมาหมดกับการรักษาผม ผมไม่อยากให้ลูกต้องลำบาก
พ่อเมยก็บอกว่าพ่อเมยอ่ะไม่ให้เมยกลับมาเอง เราก็ยังบอกว่าถ้าวันไหนที่เมยกลับมา ฝากของนี้ให้กับเมย
หนูเกลียดพ่อที่สุดเลย